จังหวะนี้ท็อปไฟมันต้องมา <laughs> และนี่คือช็อตไฮไลท์ ตอนนี้แต้มฮีโร่ของฉีผมมีอยู่ 4,042 แต้ม ห่างจากอันดับหนึ่งของจังหวัดอยู่ประมาณ 800 กว่าแต้ม ดังนั้น เราจะมามาราธอนกัน 10 ชั่วโมง 2 วัน ก็คือมันจะเป็นโหมด COV มันเปิดให้เล่นตั้งแต่ 1 ทุ่มถึงเที่ยงคืน แต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์จะเปิดตั้งแต่บ่าย 4 โมงถึงเที่ยงคืน ดูสิว่าเราจะได้มาทั้งหมดกี่แต้ม แล้วก็แต้มของ COV ตอนนี้ผมมีอยู่ 1,293 แต้ม แล้วมันจะบวกแต้มของฮีโร่อยู่ที่ 4% ทุกตัว โอ้ถือว่าน้อยนะ
และผมจะมาอธิบายโหมด COV ให้ทุกคนเข้าใจกันนะครับ โหมด COV จะเล่นได้ก็ต่อเมื่อคุณ rank Con ขึ้นไปเท่านั้นนะครับ มันเป็นโหมดที่ใช้ในการเก็บเม็ด และก็ถ้าคุณชนะ คุณก็จะบวกแต้มฮีโร่ทุกตัวนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย ตอนนี้ของผมคือ 4%ใช่ไหม แต่ถ้าแพ้ก็คือลบ 4%ทุกตัวครับ
มากเอ้ยนี่มันดาบสองคมชัด
แล้วสำหรับใครที่ต้องการจะเติมคูปองไว้ไปมาราธอนแบบผมแล้วก็นี่เลยเพจพ่อมด
แชบ แชบ แชบ
Clever Pay ครับ
แชบ
สะดวกรวดเร็วปลอดภัยมาใช้แค่ Open ID เท่านั้น จิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่าง ถูกกว่าเติมเอง 100%
มาราธอนจนตาแทบลายสุดท้ายก็ไม่ได้สักแต้ม
เปิดมาเกมแรกแพ้เลย
ฮะอ้าว เฮ้ย เร็วเกิน
โอ้โห แบบยับยู่ยี่ทีมสู้เขาไม่ได้เลยเว้ย คือทั้งทีมมีผมอะพอเล่นได้ แต่แบบคนที่เหลือคือแบบ <laughs> ไม่ไหวแล้ว ก็ไม่ได้จะบอกว่าพวกเขาอ่อนนะแต่แบบผมมันเป็นเลน off ไง มันเป็นเลนแยกอ่ะผมเล่นคนเดียวได้ แต่พวกเขาโดนกดเยอะกว่าผมอ่ะ แต่ได้ MVP แต่สุดท้ายก็แพ้อยู่ดี
ๆโอ้โหนี่มึงเล่น ROV หรือเป่ากบวะเนี่ย
ไม่เป็นไรเอาใหม่ตบมือหน่อยสู้สู้เฮ้ย
มาเอ้ยไม่เอาแบบตัดมาแพ้อีกแล้วนะไม่เอานะ
แพ้ชนะมันเป็นเรื่องของอนาคต แต่ตอนนี้ผมวิ่งมาจากเลนล่างเพื่อมาเติมเลนบนเป็นไงล่ะ
เดี๋ยว
เพื่อทีมแบบสุดๆ double kill หล่อเท่ไปจ้า
ไปละ
เฮ้ยวิ่งเร็วนะเอลสุ
ประเภทลูก4x100ไม่ได้กินกูหรอก
เลนตัวเองช่างมัน แต่เลน carry ต้องปลอดภัยและหายห่วงดังนั้นวิ่งมาจากเลนล่างมาเติมเลนบนเป็นไงล่ะ เพื่อทีมแบบสุดๆ นี่ไง
นี่ก็จะไปไหน
จาดหมักซาลาเป้า <laughs> double kill ไปแล้วน้ำตาทันไหล
เฮ้ยมึงจะไปไหนนี่มึงกูเอวสูงนะเว้ยยิงปิ้ว
มาไงขโมยไก่แล้ววิ่งหนีกูเฉย
โอ้คุณพระพากมาตั้งนานเพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองเล่นป่าไม่ใช่เล่น off <laughs> ก็สงสัยมานานแล้วเอ๊ะคุณเล่น off อะไรมาบนบ่อยจังเลยวะ <laughs> สรุปเล่นป่าไม่ได้เล่น off <laughs>
เนี่ยควรกินน้ำให้ถึง8ชั่วโมงนอนให้ถึง8ลิตร
ตอนนี้คุณรู้ไหมครับว่าฮีโร่ที่กำลังฮอตฮิตใน COV หรือไม่ก็การจัดอันดับใน
ท่าไม่ดีแล้วครับ
rank สูงๆเนี่ยคือตัวไหนคำตอบคือหนูหยานคนนี้ไงล่ะถึง ulti จะว่าแต่ตีสดเลยครับ
ปราณไฟ
ตีสดเลยครับ นี่ฉี่นะลูก นี่ฉี่นะ ไม่นะ นี่ปานตะวันของผม
แพ้นมเหรอเนี่ย
สุดท้ายแล้วก็สามารถชนะมาได้แบบ easy เพราะบารมีของน้อนฉี่ที่เล่นใบจ่างูสุดน่ารักไงล่ะจ๊ะ
มึงไม่ต้องมาจงมาจุ๊บหรอกเล่นไปตั้งนานมึงยังไม่รู้ตัวเลยว่ามึงเล่นป่าไม่ใช่ออฟ
เกมต่อมาเป็นเกมที่แปลกมากเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามเอาลอเลี้ยวมา off ผมก็เฮ้ย
เห็นนะโอ้ย ไปแล้วค่ะโอ้ย flicker ติด
มันได้เหรอวะสุดท้ายก็ต้องตามน้ำไปเป็นลอเลี้ยวแล้วไงอ่ะบัฟมาเหรอโห
อย่านะ โอ้ ยไอ้ ป้อมกูค่ะโอ๊ย
นี่แน่
ป้อมกูค่ะไม่ใช่ป้อมแรกด้วยป้อมสองด้วย
นี่คุณลอเลี้ยวคุณจะรู้ตัวไหมครับผมน่ะเจอฟลอเรนติโนช่ำๆมาเยอะแล้วดังนั้นลอเลี้ยวช่ำๆเนี่ยก็มาเถอะครับผมผ่านมาหมดแล้วเจ้โอ้ยแบบนี้สบายใครก็รู้ว่าถิ่นเนี่ยของเจ๊ฉี่เขา
อะไรยะนี่ ไงลำเลยค่ะเออนั่นสิโอ้ย โอ้โห นี่ไง นี่ไงโอ้ โอ้ย กูว่าแล้วทำไมลำไม่ค่อยติดกูไม่มีดอกนี่เอง
เจ้รอเลี้ยวบ้านป้าเจ้เหรอใช้ดอกในการลำเฮ้ย
บางครั้งผมก็ไม่ได้อยากทำตัวมีปัญหานะแต่บางครั้งปัญหามันก็ชอบเข้ามาหาผมอยู่เรื่อยมีอะไรเหรอเฮลิเลียเป็นหมาใน
นะคะปักปักดู
มาช่วยแล้วเพื่อน
เฉยๆไม่ชอบเดี๋ยวเหอะ โอ้โหเพื่อน มาช้าไปเปล่า
โอ้ยดีนะกูไม่มาพรุ่งนี้เนี่ย
สุดท้ายเกมนี้ก็สามารถชนะได้แบบ easy
ไม่ easy ล็อกลากเลือดอยู่
เกมนี้ผมต้องยืนเลนชนกับวันเดอร์วูแมนแล้วป่าฝ่ายตรงข้ามคือเอเลนดอร์โอ้ยอ่ะมึงต้องมาตรงนี้ชัวร์ฟึบอ้าวไม่มา
โอ้ย โอ้ ไปนะ ไม่ไปหรอก
โอเคไม่ได้เอเลนดอร์มาเดะวันเดอร์รับกรรมแทนเพื่อนไปแล้วกันนะลูก
เฮ้ยเดี๋ยว หนูเกี่ยวอะไรอะ
และนี่ก็คือสิ่งที่เขาเรียกว่าภูมิคิดไม่ถึงยังไงล่ะบอนนี่จังคิดไม่ถึงเลยดิว่าอยู่ตรงนี้
พี่ฉี นี้อีอิว
จะไปไหนแม่กระต่ายน้อย
หนูไม่เด็กแล้วนะคะ
จังหวะเทพๆแบบนี้มันต้องมาแล้วป้า
เฮ้ยระวังนะเฮ้ย
โคตรสวย
โอ้โหช็อตนี้สวยจริง
อุ้ยตายแล้ววันนี้หิว carry มากเลยอะแถวบ้านไม่มี carry ให้กินทำยังไงดีนะเซเลกานี่ถือว่าเป็น
ฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว
carry หรือเปล่าเอ่ยเซเลกานี่ถือว่าเป็น carry หรือเปล่าเอ่ยขอบคุณสำหรับ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว โอ๊ย
carry นะครับไปละ
มึงก็แวะมาเป็นเซเว่นเลยเนาะ
เครื่องกำลังฟิตคนกำลังมาตัดสีโอ้ยโคตรเท่เลยเท่นะมึงดับฝันกูไม่นะไม่ได้สักตัวตันสวยขนาดนั้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าออกไป
จูดเอเลนดอร์
สุดท้ายแล้วเกมนี้ก็สามารถชนะไปได้แบบสวยงามจัดๆแบบสวยจริงๆอะ
ไอช็อตตัน3ตัน4สวยจริงแต่มึงเล่นประมาณ100-200 ตาถึงจะทำแบบนั้นได้ครั้งหนึ่งก็เถอะ
เกมต่อมาผมได้มายืนเลนประชันหน้ากันกับมูราดตัวที่ผมไม่ชอบจัดๆถึงผมจะเป็นตัวแก้ทางก็เถอะแต่มันไม่ชอบอ่ะดูสิดูสิดูสิดูความกวนบาทานั่นสิแต่ไม่ไหวจะทนแล้วจ้าไม่ไหวจะทนแล้ว
เกรงใจป้อมกูบ้างเพื่อน
จริงๆแล้วเกมเนี้ยค่อนข้างแย่กว่าเกมที่แล้วเยอะเลยล่ะช็อตเทพอะไรไม่มีแล้วเพราะเล่นยาก
ยิงเลยค่ะเย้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  โอ้ฟาด ปลานตะวันกับบวนท่าที่ 840 จ้า
จัด สงสัยเล่นไม่ออกแล้ว โชว์เทพได้ตาเดียว
ไม่เป็นไรครับพี่ฉีเดี๋ยวตาเนี้ยหยานแบกเอง
สุดท้ายเกมนี้ก็สามารถชนะมาได้แบบกึ่งสวยงามนะเพราะว่าน้องหยานกับคนร่วมทีมเขาแบก
ไม่ต้องมาหัวเราะกบเกลื่อน
ตัดมาอีกเกมสงสัยเกมนี้ผมเลือดพุ่งพล่านเยอะไปหน่อยเขาอยู่ 4อยู่5ใส่เดียวไม่สนใจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ปลานวาลี
จ้าได้มาหนึ่ง
เฮ้ยปลานวาลี
แล้วไม่ถอยด้วยนะใส่ต่อด้วยโคตรสุด
เฮ้ย เจ้าอสูรรับไปฟิตจี้
สุดท้ายก็ แห งจ้า ปานวาลีกระบวนท่าที่5โป้งเหน่ง
เดี๋ยวไอ้ทันจิโร่มันมีปลานบ้านั่นด้วยเหรอ ปานโป้งเหน่ง
เดี๋ยวนะหยานใจเย็นๆ ulti ยังไม่มาลูก
ลอนตะวัน
ulti กำลังจะมาแล้วลูกรับไปคลิกสิฝากต่อหยานที
นี่ไงเดี๋ยว เดี๋ยวนะนางฉีถ้าคลิกซี่เลือดน้อยกว่านี้คลิกซี่แตกนะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกคลิกซี่เวลาที่เอเลนดอร์ไม่เอาเจ็บกว่านี้เยอะ
โอ้ เจ็บเข้าไปถึงกระดองใจเถียงไม่ออกเลยกู
เรื่องหน้าด้านที่ไว้ใจผมครับบ้านเขาผมไม่แคร์เพราะว่าผมจะซุ่มพุ่มยังไงล่ะไปไหนล่ะแพนด้า
เฮดาโอ้ย เฮดา โอ้ย สูบยาบ่
จริงๆภาพนี้เป็นภาพที่น่าสงสารมากเลยนะอเลสเตอร์
อย่าทำอย่างนั้น
อเลสเตอร์
ไม่นะ
โอ้ย โอ้ยสงสารอเลสเตอร์
มาเอ้ยเทนผ่ากูซ้ำด้วย
หยีเทนซ้ำเสิบ
จริงๆแล้วผมเล่นฉีมาผมก็เล่นแพ้ ไม่เยอะนะตั้งแต่มาราธอนมาเนี่ยผมเล่นฉีแพ้น้อยมากเลยแต่คราวนี้ผมจะไม่ประมาทเหมือนตอนที่แพ้ครับเพราะตอนที่ผมแพ้เนี่ยเวลาที่ขึ้นบ้านได้เนี่ยผมเลือกที่จะไปไล่ฆ่าคนที่เหลือมากกว่าเลือกที่จะตีป้อมแต่คราวนี้ผมเลือกที่จะตีป้อมมากกว่าไล่ฆ่าอยากให้ทุกคนจำไว้นะครับว่าถ้าเขาเหลือน้อยหรือเขาเสียเปรียบแล้วเนี่ยอย่าไปพยายามไปล้วงเขาถึงในบ่อเลยไม่จำเป็นตีป้อมดีกว่าโทษทีนะสาธยายซะยาวเชียว
ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆก็คือเวลาที่เขามี5คนใช่ไหมฆ่าเขาไป3แล้วเขาเหลือ2แล้วเราขึ้นบ้านใช่ไหมเขาเหลือ2คนแต่เราอยากให้มันตายหมดไงเราเลยไปล้วงอีก2ตัวพิมพ์อะไรวะน่ะ
คิดถึงฟอร์มเกมนั้นมากเลยอะทำได้ไงว่าตอนเนี้ยก็ต้องลองทำดูหน่อย <laughs> ไม่ถึงวิ
จริงๆแล้วตัวฉีมันไม่ได้อึดถึกทนเหมือนเจ๊อารามเขานะ
ไว้พูดอะไรแบบเนี้ยอารัมเสียใจนะอารัมเป็นผู้หญิงตัวเล็กบอบบางและน่ารัก
ตานี้เป็นตาที่ผมเล่นชัวร์แบบสุดๆพอหลังจากที่ป้อมเขาแตก3ทางแล้วเพื่อนผมยังไม่มีใครมาเอาคองเลยก็ต้องเป็นหน้าที่ของฉีตัวน้อยผู้น่ารักต้องมาตีโซโล่คองเฮ้ย
นี่แน่โอ๊ยโทษทีค่ะพอดีไร้ค่าอยู่
และสุดท้ายมันก็มาถึงเวลาที่เราต้องขึ้นบ้านกันแล้วจ้าจังหวะนี้จะไม่ประมาทแม้แต่วินาทีเดียวตีป้อมตีป้อมตีป้อม <laughs> สุดท้ายก็สามารถชนะได้แบบสวยงามจัด
คุณอาจจะกำลังสงสัยว่าเอ้ยปกติช่องนี้มันต้องกาวมันต้องบ้าเลือดไม่ใช่เหรอให้มีความเป็นมนุษย์บ้างให้มีความเป็นผู้ดีหลงเหลืออยู่บ้าง
สุดท้ายแล้วพวกเราอ่ะมาสรุปผลกันเถอะว่าจากแต้ม 4,040 กว่าๆตอนนี้เป็นแต้มเท่าไหร่ สู <laughs> คือเรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปครับทุกคน <laughs> จาก 1,290 กว่าเป็นมาเป็น 1,311 เหมือนชนะแค่ตาเดียว ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นทั้งที่ชนะเยอะขนาดนี้ ผมเล่นไวโอเลตแล้วผมแพ้ครับ <laughs> เห็นไหมผมชนะเยอะมากแพ้แต่แพ้ก็ได้ MVP เข้าใจไหม <laughs> มาราธอนมา10 ชั่วโมงมันเสียเพราะไวโอเลต <laughs> อันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะเล่นไวโอเลตนี่คือแพ้แล้วแพ้อีกแพ้แล้วแพ้อีกแต่เล่นฉี่ที่ชนะนะเห็นไหมเนี่ยชนะยาวเลยพอเล่นไวโอเลตโอ้โห ผมจำได้ว่าผมเริ่มมาราธอนตอน1 ทุ่มของวันพฤหัสจนถึงเที่ยงคืนของวันพฤหัสนะครับแล้วก็มาเริ่มอีกครั้งหนึ่งตอน1 ทุ่มของวันศุกร์จนถึง 4-5 ทุ่มของวันศุกร์รวมๆกันวันละ5 ชั่วโมง5 ชั่วโมงก็จะเป็น10 ชั่วโมงใช่ไหมล่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับในการเล่นโหมด COV เนี่ยจำนวนเกมอ่ะมันจะน้อยกว่าจำนวนของการเล่นโหมดปกติหรือไม่ก็โหมดจัดอันดับนะครับเพราะว่าระบบแบนเนี่ยมันยาวนานกว่านานมากโหมด COV เนี่ยการแบนมันนานมากแล้วก็อย่างที่2นะครับรอห้องนานมากๆผมเคยรอจนถึง8 นาทีอ่ะกว่าจะเจอห้องอ่ะสุดท้ายนี้ก็ <sighs> ผมมีเรื่องที่อยากจะฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับว่าการที่เราเล่นเยอะ บางครั้งมันก็เป็นการทรมานตัวเองนะเล่นเยอะแล้วคนคิดว่าเอ๊ะเล่นเยอะเนี่ยเราต้องแต้มเยอะเราต้องได้ดาวเยอะนู่นนั่นนี่ คิดผิดคิดใหม่นะครับการที่เราเล่นน้อยแต่มีประสิทธิภาพกว่าผมคิดว่ามันน่าจะได้ดาวได้แต้มมีชัยชนะที่มากกว่าการฝืนเล่นไปเยอะๆทั้งที่แบบร่างกายตัวเองอ่อนล้าแล้วเนี่ยไม่ควรทำนะครับสุดท้ายนี้ขอ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนมาถึงตรงนี้ด้วยนะครับรักทุกคนนะครับ